หนูดูไหมลูก ดูคลิปพ่อกับแม่เนี่ยเห็นไหมเห็นพ่อกับแม่หนูไหมเนี่ย ฮะ ไหนเห็นไหม เห็นพ่อกับแม่ไหมลูกเนี่ยดูดู ดูนะนางจะดูไหมนางจะจำพ่อกับแม่ตัวเองได้ไหม
พอนะ
กินน้ำแน่พ่อกินน้ำแน่
กินยังหัน
ผักผัก
เอ้ย เดี๋ยวมันเนียนเถอะ ผักไม่มีหรอกนั้นน่ะใช่ไหมลูก พ่อนิสัยไม่ดี เนอะ พ่อไม่รักหนูเหรอ
ไม่พ่อรักบักหลายพ่อเรียกให้บักหลายกินน้ำ
นั่งเก้าอี้ไป นั่งรอเก้าอี้ไป
โอ้ยหาโดนแล้วนอนทางก็ได้ เมื่อย
ไม่อะลูก
กินข้าวด้วยกัน
นั่งเลยกินข้าวนะพี่พ่อ อยากกินข้าวนะพี่พ่อ กินข้าวเหรอลูกเหรอโอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยคนเก่งเนี่ยน่ารักจังเลยอร่อยจังเลยอะลูกเหรอ
มาไล่ กินมาไล่ กินไม่ได้ลูก กินหนมหนูไป กินของ
ง่ายขอชิมบ้างใช่หรอแม่จมไหลเดี๋ยวเว้ย ชิมไรเดี๋ยวนะจมนะ ง่ายบอกว่าให้อีพ่อผู้เดียวก็ได้เด้อ ว้าว ให้อีพ่อผู้เดียวเด้อ แม่จะจมนะ
กินแค่นั้นนะห้ามกินอีกนะ โอเคป่ะ นะ
ห้ามกินอีกนะ
อร่อย
เสียบตัวนะมาเสียบสินั่งทานด้วยพ่อนะ มาให้พ่อ
กินไข่ไหมลูก
กินไข่ได้อยู่
กินไข่นะ
น่าเสียบจังวะไข่พะโล้ตัวนี้
ผักนะผักนะ
กินไข่พะโล้เหรอลูก
ผักไม่ได้
คุยกับลูก
คุยกับใครก็บอกว่าไม่ได้ไง
ไม่ได้
ว้าย
ผักต้องกินผักนะ
ยังยกยัง
แต่หนูกินไม่ได้หรอก ให้ดูเฉยๆให้กินไข่นะลูกไข่ ไข่ต้มไข่พะโล้ ใช่ป่ะ ใช่ เมื่อยไหมน่ะ ฮะ เมื่อยไหม
บ่บ่เมื่อย
เจ็บขาไหม
บ่เจ็บเนาะนั่งสำบายดี สำบายแต่มีแนวให้พาดพุงน่ะ ขอคำใหญ่ๆหน่อยนะมันหน่อยโพด
แขนแขน
ไปบอก อร่อยไหม ไหนถ้าอร่อยพี่ตาที เดี๋ยวนี่ไง
หนูอร่อยอยู่แล้วบอกพ่อสิลูก ไม่อร่อยหนูจะนั่งรอเหรอ
กินไข่ต้ม
ถ้าอร่อยหลับตาข้างหนึ่ง เดี๋ยว
อย่างวะโมโหเรื่อง โมโหเรื่องโมโหเรื่อง
หลับตาข้างหนึ่งก่อน เลย
อันไหนหลับตาข้างหนึ่งด้วยกิ๊กเงี้ยลูกโอ้คนเก่งอ่ะ
หลับตาข้างหนึ่ง
พอแล้วลูก
ทำงี้เลยนะผมพร นี่
มาสิกัน เปล่าไม่ให้กินเลยแล้วหันเสียงว่าเขาจะเบาอยู่พ่อไง
วัน
หมดแล้ว หมดแล้วลูก
หมดแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกหนูกินแล้วหนูกินข้าวแล้วเมื่อเช้าให้กินข้าวกับไข่ต้ม อาหารคุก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 ไข่ตะระระล่ม
หมดแล้ว
ไปพอแล้วอิ่มแล้วอย่าพ่อ
ไปเก็บจานไป เก็บจานช่วยพ่อไป เก็บจานช่วยพ่อไปอ้วนไป <laughs> ดูท่าจะสบายนะสบายไหมลูก มีที่ให้พาดพุงนะสบายไหมลูกนะ สบายนะ สบายไหมครับ
รอคอยอาหารมาแสนนาน ทรมานท้องก็ร้องกอกก
อ้วนลงมาได้แล้วลูก ปาน ฮัลโหล ฮัลโหล
มาลองไปกวนนะมันสิตกเลยแม่
อันนั้นนั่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 นหมดหรือยังลูกมาลงมา หมดแล้ว
อึ๊บว้ายแม่กินนมนะ แม่คะกินขนมนะ
เดี๋ยวแม่เอานมให้ลูกเดี๋ยวกินนมนะ เดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงแม่ให้กินนมนะครับโอเคนะครับ หลายวันก่อนมี FC นะครับโอนเงินมาให้ค่านม ข้าวปั้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ FC จากต่างประเทศนะครับ โอนเงินมาให้หนูซื้อนมนะซื้อได้เป็นลังเลยน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากเลยอุ้ยแต่ลูกแม่สะดุด หนูดูไหมลูก ดูคลิปพ่อกับแม่เนี่ยเห็นไหมเห็นพ่อกับแม่หนูไหมเนี่ย ฮะ ไหนเห็นไหม เห็นพ่อกับแม่ไหมลูกเนี่ยดู ดูนะนางจะดูไหมนางจะจำพ่อกับแม่ตัวเองได้ไหม จำเสียงปู่แบงค์ได้ไหมลูก จำเสียงปู่แบงค์ได้ไหมลูกฮะ
จำเสียงผู้ใดก็บ่ได้หรอกแม่ลืม ต้องพาไปเจอตัวจริงแม่ให้จำได้
นะลูก ดูรีแอคนะทุกคน จำพ่อกับแม่ได้ไหมลูก
จำได้แม่
ไปนั่งดีๆนั่งดีๆ